สวัสดีครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตโทรศัพท์ Redmi Note เจ็ด นะครับ กรณีที่แบตบวม หลายๆท่านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ มาทำวิธีง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ในรูปแบบของ ไอ ทีประจำบ้านเอาไว้ให้นะครับ ของผมแบตบวมมากเลยนี่นะครับ บวมขนาดที่ว่า กาวปริเลยนะครับ นี่นะ บวม แล้วขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมแค่แงะนิดเดียวก็หลุดออกมาแบบนี้ละ นี่นะครับ อย่างนี้เลย จริงๆโทรศัพท์รุ่นนี้ แค่ติดกาวเป็นกาวติดจอนะครับ แค่นั้นเอง เราสามารถใช้อุปกรณ์ ที่พอจะหาได้นะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่ มีหลายยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนี้ก็เป็นหนึ่งในสามหรือสี่ยี่ห้อ แล้วก็มีกาวติดจอรุ่น ที เจ็ดพัน หาซื้อได้ ตัวนี้ สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ถ้าคุณซื้อแบตเตอรี่มาบางร้านจะแถมเครื่องมือมาให้ด้วย สิ่งที่เราจะใช้ก็คือไขควงแฉกนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าไม่มีแม่เหล็กนะครับ พอไม่มีแม่เหล็กก็จะทำให้เวลาที่เราจับน็อต ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ผมมีไขควงอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแม่เหล็กนะ ผมก็จะใช้รุ่นนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกนะ รุ่นที่จะใช้จะเป็นไขควงแฉกนะครับ ขนาดเทียบเท่า ตัวนี้เล็กๆนะครับ พอดีเลย ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนี้ ผมน่าจะ ใช้ตัวนี้นี่นะครับ ก็เตรียมเอาไว้เลยนะครับ มาดูตัวโทรศัพท์บ้าง สำหรับตัวโทรศัพท์นะครับ ให้เราใช้พินพลาสติกตัวนี้ แงะเลยครับ แบบนี้นะ อย่าลึกเกินไปนะครับ แงะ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 แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ แงะแงะแซะแซะขึ้นมา บิดนิดนึงนะครับ แบบนิดนึง ประมาณนี้ ผมมีแงะนำทางไว้บ้างแล้วนะ ก็เลยจะทำให้ง่ายหน่อย อ๋อ ลืมไป ปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้แงะไปเรื่อยๆ ด้วยความสามารถ สำหรับตัวฝาหลังสามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีสายแพรของตัวลายนิ้วมืออยู่นิดหน่อย ส่วนกล้องจะติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ ไม่เกี่ยวกับฝาหลังนะ ในการเปิดก็แงะเท่าที่จะทำได้นะครับ แงะไปเรื่อยๆ แงะไม่ต้องลึกมากนะครับ นี่นะ แงะแบบนี้เลย แงะ แล้วก็สังเกตดูด้วยนะครับ ให้สับ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ แถบปุ่มทั้งหลายเนี่ย ระวังตัวล็อกปุ่มขึ้นมาด้วย คุณต้องใช้ตัวนี้กรีดนะครับ ใช้ตัวปิ๊กเนี่ยกรีดนะ โอเค ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็งัดงัดแงะนิดนึง ลองสังเกตดูนะครับ ฝาหลังจะมีแผ่นพลาสติก แล้วก็ติดกาวอยู่แบบนี้นะ พอตอนที่เราติดกาวกลับเข้าไปเนี่ย อาจจะจัดตรงนี้ให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เพื่อติดกาวใหม่ ตอนนี้ เขามีการปลิ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ลองสังเกตดูดีๆ ด้านหลังจะมี finger scan อยู่นะครับ มาเป็นพินแบบนี้ สไตล์ผมเนี่ย ผมจะไม่แกะหมด เห็นบางร้านเขาแกะหมดนะ แต่ผมจะแกะทิ้งไว้แบบนี้แหละนะครับ แล้วเราก็หมุนน็อต แบตเตอรี่ตรงนี้ค่อนข้างบวม บวมขึ้นมาเยอะมากนะครับ เนี่ยดันขึ้นมา ระวังสายแพรด้วย ลองสังเกตส่วนประกอบก่อน ถ้าจะทำเองนะครับ ผมจะถ่ายรูปส่วนประกอบไว้ให้ชัดๆ กล้องติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตล็อกแบตนะครับ ก็จะมีอยู่ตัวนี้หนึ่ง แค่นี้เองถอดได้เลย ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งนะครับ แค่นี้ก็น่าจะถอดสายแพรชุดนี้ออกได้ แล้วก็แบตเตอรี่ออกได้นะครับ แล้วก็งัดแบตขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลย ผมจะไม่ถอด finger scan นะ ไม่มีความจำเป็นต้องถอดนะครับ ผมจะแปะไว้อย่างนี้แหละ ค้างเอาไว้นะครับ หาอะไรมาวางนิดหน่อย แล้วเราก็ลุยในเรื่องแบตเตอรี่ไปเลยนะครับ น็อตตัวนี้ ถ้าคุณมีไขควงที่มีแม่เหล็กก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ง่ายเลยนะครับ สะดวกมาก แล้วในการแงะแนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือหรือพลาสติกนะครับ เขาจะมีแบบแง่งตรงนี้อยู่นะครับ ให้แงะ แผ่นปิดขึ้นมาแบบนี้ วางเอาไว้นะครับ แล้ว ตัวถัดไป น็อตอีกหนึ่งนะครับ วางตามตำแหน่งนะครับ วางตามตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ มาแล้ว อ่า นี่นะครับ สำหรับบริเวณนี้ที่เห็นจะมี แอนเทนาคือสายของตัว เสาอากาศอยู่นะครับ ถัดไปให้คุณงัด สายแพรออกหนึ่งชุดนะตัวนี้ เอามาเก็บก่อนประมาณนี้นะครับหักมานะ แล้วก็ชุดที่สองแพรใหญ่นะครับ โอเค นี่นะครับ ผ่านมาแล้ว แล้วก็สายแพรแบตเตอรี่ มาแล้วครับ โอ้ บวมเยอะ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็ให้แกะกาวนะครับ กาวอยู่ตรงนี้ ค่อยๆแกะนะ จะแกะโดยการดึงหรือจะพันก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งบริเวณนี้ ถ้าคุณมีกาวคุณก็ใช้กาวติดแบตนี่แหละอย่างดี โอเค มาแล้วนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวช็อตนะ ใช้วิธีงัด ค่อยๆง้าง อันนี้ต้องระวังด้วย ใช้อุปกรณ์แซะนะครับ ผมมีเครื่องมือชุดใหญ่ด้วย ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ถ้าใครมีชุดนี้ก็สามารถที่จะแซะแบตเตอรี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เข้าไปแซะกาวเลยนะครับ ห้ามกดแบตเตอรี่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้แบตเตอรี่หักนะครับ อันตรายมากๆ อาจจะเกิดการช็อตขึ้นได้นะ ค่อยๆแกะ ห้ามให้แบตเตอรี่หักเด็ดขาด เราจะแซะเพิ่มด้วยครับ ลองส่องไปด้วยนะครับ แล้วก็แซะแซะด้านล่างด้วย ค่อยๆครับ เรียบร้อย นี่คือแบตเก่านะครับ โอ้ บวมเยอะเลย นี่นะครับ บวมแบบนี้เลยนะ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เปลี่ยนแบตตัวใหม่เข้าไปนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ตัวใหม่ ผมซื้อยี่ห้อฟิวเจอร์มานะ สามารถหาซื้อในร้านออนไลน์ได้ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เช่นเดิมนะครับ สามารถกดใต้คลิปไปซื้อแบตได้เลย ขนาดพอดีเป๊ะ เขาออกแบบมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ง่ายแบบนี้เลยนะ สำหรับกาวผมไม่มีกาวเป็นพิเศษ ผมใช้กาวสองหน้าทั่วไปแบบบาง ผมก็จะติดแบบนี้แหละนะครับ สำหรับกาวแนะนำเป็นกาวสองหน้าติดแบตนะครับ แต่ผมก็เอาง่ายนะ ผมมีเท่านี้นะครับ ต้องบอกตามตรง ถ้าเกิดใครหาซื้อกาวติดแบตไม่ได้ก็แบบนี้เลยครับ ผมเอากาวติดกระดาษนี่แหละครับ น่าจะใช้ได้นะ ก็ แปะเข้าไปเลยนะครับ ก็วางเข้าไปแล้วก็กด เท่าที่เช็คก็แน่นดีนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้มา อ่า แน่นแน่นแน่นครับ ประมาณนี้นะ ไม่หลุดแน่นอน ส่วนด้านบนถ้าเกิดว่าต้องการที่จะติดตรงนี้ก็หา กาวสองหน้าหรือซิลิโคนมาแปะนิดนึงนะครับ หลังจากนั้น ก็ ใส่ตัว สายแพรเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นสายแพรแบตเตอรี่นะ แค่กดลงไปเท่านั้นเองตรงๆนะครับ เรียบร้อย เท่านี้เอง เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ ลองกดเข้าไปเองให้แน่นๆ ตรงๆด้วยนะครับ โอเค จะรู้สึกว่าแกลกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็สายแพรใหญ่เส้นทางขวา อ่า เรียบร้อย สายแพรใหญ่เส้นทางซ้าย เสร็จแล้ว ครบนะครับ มาแล้ว ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ การเปลี่ยนแบตมีเท่านี้ เดี๋ยวเราประกอบกลับแล้วก็ทากาวนะครับ วิธีประกอบกลับก็ย้อนกลับเช่นเดิมนะครับ เราใส่ ตัวล็อกฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ การเปลี่ยนแบตโดยที่เราไม่จำเป็นต้องถอดทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาเริ่มกระบวนการติดกาว ก็ต้องคอยแซะกาวไปเรื่อยๆครับ ใช้พลาสติกนะครับ แซะ เท่าที่ดูก็น่าจะหมดแล้วนะครับ กาว โอเค ในการแซะกาวต้องระวังตรงนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นปุ่มกด จะมีตัวล็อกปุ่มกดอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้องค่อยๆนะ บริเวณแถบตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือหยอดกาว ตัวนี้เป็นกาวสีดำนะครับ ค่อยๆหมุนออกมา เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นปลายแหลมมากเลยนะครับ ลองดูสักนิดนึง ประมาณนี้นะครับ นี่นะ เหมือนเดิมนะครับ สีดำเหมือนเดิม ก็ให้ค่อยๆหยอดลงไป ให้พอดีนะครับ โอเค จากนั้นก็ปิดให้เรียบร้อย เช็คสายแพนนิดนึงนะครับเสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดใครต้องการแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องมือรวมถึงกาวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ ก็ตามผมได้เลย สามารถที่จะแก้ไขได้ เดี๋ยวพอกาวแห้งเราก็จะมาเช็ดตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ตรงนี้เป็นกาวยางนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยดีครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi Note เจ็ด นะครับ เรียบร้อยใส่เคสกลับเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากชาร์จได้เป็น Quick Charge เหมือนเดิมแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เป็นแบตเตอรี่เทียบเคียง ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เขาบอกว่าแบตเตอรี่นี้คนค่อนข้างนิยมแล้วก็ทุกคนใช้มาแล้วก็ค่อนข้างจะ confirm ว่าใช้งานได้ดีจริงๆมีหลายยี่ห้อลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าไว้ให้ ถ้าเกิดใครต้องการทำตามคลิปนี้ก็มีแนะนำสินค้าไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์แรกนะครับ ลองเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดใครหาร้านไม่เจอก็กดลิงก์ได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมให้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ